สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะวันนี้นำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่ะเพราะว่าเราจะต้องกระตุ้นการท่องเที่ยวในเมืองไทยเองนะคะตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะไม่ได้ไปไหนไกลนะคะก็เป็นการเที่ยวชมนะคะเกี่ยวกับไฟนะคะการประดับไฟสุดอลังการที่ได้เตรียมให้คุณผู้ฟังได้เห็นกันนะคะในช่วงปีใหม่ตอนเด็กๆดิฉันจำได้ว่าตั้งแต่วันพ่อวันที่ห้าธันวาค่ะทุกๆปีเนี่ยนะคะก็จะได้มาดูไฟนะคะที่ถนนราชดำเนินเนี่ยนะคะแล้วก็ยาวไปตลอดพระนครนะคะก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจแล้วก็ประทับใจมาตลอดเลยนะคะจนถึงตอนโตนี้นะคะตอนนี้ก็ดีใจที่ได้กลับมามีการประดับไฟสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะทางด้านของท่านอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะพร้อมด้วยนายวิลาสเฉลยสัตย์ค่ะผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือว่า เอ็ม อี เอ นะคะก็ขอเชิญชวนประชาชนชมความงดงามการประดับไฟต้อนรับปีใหม่ สองจุดสี่ ล้านดวงนะคะรวมแล้วมีความยาวของไฟเส้นเนี่ยสามสิบสี่กิโลเมตรกว่าเลยค่ะในวันก่อนท่านได้มาเปิดงานนะคะโดยขึ้นรถบัสนะคะเปิดหลังคาชมไฟประดับนะคะแล้วก็โครงการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินนะคะในเส้นทางของกระทรวงมหาดไทยไปวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารนะคะพระบรมมหาราชวังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพระบรมรูปทรงม้าค่ะโดยทางด้านของนายอนุทินได้เปิดเผยนะคะว่าทาง เอ็ม อี เอ นั้นถือเป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทยที่มีความเชี่ยวชาญและให้ความสำคัญกับระบบจำหน่ายพลังไฟฟ้าโดยมีพื้นที่ความรับผิดชอบก็คือกรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการนะคะเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศค่ะทำให้มีระบบไฟฟ้ามั่นคงเพียงพอตอบสนองนโยบายมหานครแห่งอาเซียนของรัฐบาลซึ่งขณะนี้ เอ็ม อี เอ เองก็ได้มีการประดับตกแต่งไฟในสถานที่สำคัญสำคัญขยายไปยังเขตและแนวเส้นทางเขตเศรษฐกิจนะคะเพื่อบอกถึงความพร้อมความสมบูรณ์ของประเทศและความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจขึ้นเรื่อยๆนะคะเป็นตัวชี้วัดสถานะของประเทศในเรื่องของการท่องเที่ยวและคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนค่ะท่านก็เลยขอเชิญชวนประชาชนนะคะมาเที่ยวชมบรรยากาศในยามค่ำคืนเพิ่มความตื่นตาตื่นใจตลอดเส้นทางค่ะเป็นการส่งมอบความสุขให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะส่วนทางด้านของคุณวิลาสเฉลยสัตย์ค่ะผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงนะคะท่านบอกว่า การติดตั้งตกแต่งไฟประดับจำนวน สองจุดสี่ ล้านดวง และไฟเส้นรวมความยาวกว่า สามสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ ซึ่งก็จะประดับไฟผ่านสถานที่สำคัญสำคัญได้แก่พระบรมมหาราชวัง พระที่นั่งอัมพรสถาน วังสุโขทัย พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน วังสระปทุม พระที่นั่งอนันตสมาคม ลานพระบรมรูปทรงม้า สนามเสือป่า กระทรวงมหาดไทย วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ถนนราชดำเนินนอก ถนนราชดำเนินกลาง ถนนราชดำเนินใน ทำเนียบองคมนตรี อาคารวัฒนวิภาส การไฟฟ้านครหลวงสำนักงานใหญ่ คลองเตย การไฟฟ้านครหลวงสำนักงานเพลินจิตค่ะ สำหรับประชาชนนะคะ สามารถที่จะมาสัมผัสบรรยากาศความงดงามความสว่างไสวของไฟประดับนี้นะคะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศได้นะคะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมเป็นต้นมาค่ะ ยาวจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมเลยนะคะ จะเริ่มเปิดไฟนะคะ ตั้งแต่ หกโมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะ แต่ว่าในคืนวันปีใหม่เนี่ยนะคะ ก็จะเปิดไปถึงเช้า หกโมงเช้าเลยค่ะสำหรับการพัฒนาระบบพลังงานอัจฉริยะอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้สอดรับกับความต้องการการใช้ไฟฟ้าของเมืองมหานครนะคะ ท่านผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงนะคะ ท่านก็ได้ย้ำค่ะว่าภารกิจนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินในเส้นทางการชมไฟประดับนั้น เป็นเส้นทางที่ดำเนินโครงการเปลี่ยนระบบไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินสำเร็จสมบูรณ์แล้วเกือบทั้งหมดนะคะ โดยแบ่งเป็นหนึ่งค่ะ ก็คือโครงการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ช่วงที่หนึ่งระยะทาง หนึ่งจุดห้าสาม กิโลเมตร ดำเนินการแล้วเสร็จนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็คือตรงบริเวณถนนหน้าพระลาน ไปถึงถนนสนามชัย ถนนข้าวสารค่ะ สองนะคะ โครงการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ช่วงที่สอง ระยะทาง สี่จุดสองสอง กิโลเมตร ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหมือนกันนะคะ มีขอบเขตของงานก็คือถนนราชดำเนินกลาง ถนนราชดำเนินใน ถนนท้ายวัง ถนนเชตุพน และก็ถนนมหาราชค่ะสามนะคะ โครงการปรับปรุงสายอากาศเป็นสายดินค่ะ บริเวณสอง ก็คือฝั่งคูเมืองเดิม ในนามกระทรวงกลาโหมระยะทาง สี่ กิโลเมตรนะคะ ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีขอบเขตงานก็คือถนนราชินีถึงถนนอัสดางค่ะ สี่นะคะ โครงการรอบพระตำหนักจิตรลดารโหฐานระยะทาง เจ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ห้านะคะ โครงการถนนหน้าพระลานถึงถนนราชินี ระยะทาง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กิโลเมตรนะคะ ดำเนินการแล้วเสร็จนะคะ ในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เช่นเดียวกันกับสุดท้ายนะคะ ก็คือโครงการถนนลูกหลวงข้างทำเนียบรัฐบาลระยะทาง ศูนย์จุดสามห้า กิโลเมตรนะคะ จะดำเนินการแล้วเสร็จในปีหน้าเช่นกันค่ะนอกจากนั้น เอ็ม อี เอ เองก็ยังมีการพัฒนาระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะรวมถึงโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมที่ทันสมัยนะคะ ตลอดจนการปรับภูมิทัศน์ส่งเสริมภาพลักษณ์และการท่องเที่ยวของประเทศไทย ตอบโจทย์การใช้ไฟฟ้ารูปแบบวิถีชีวิตเมืองมหานครสู่การเป็น Smart City นั่นเองค่ะ ก็ไปติดตามชมกันได้นะคะ การประดับไฟตกแต่งจะมีไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ โดยจะเปิดช่วง หกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน ส่วนวันปีใหม่นั้นเปิดจนถึง หกโมงเช้าเลยทีเดียวค่ะ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้สวยงามแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปท่องเที่ยวกันได้ ใครที่ชอบถ่ายรูปไฟนะคะ อันนี้ก็สมัยเรียนมหาวิทยาลัยดิฉันก็ต้องมีการบ้านก็คือไปถ่ายรูปไฟให้เป็นเส้นนะคะ เราก็ต้องไปใช้ชัตเตอร์บีกันนะคะ ก็ลองไปดูสมัยนี้ใช้กล้องดิจิตอลนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน เพราะว่าสมัยนั้นยังเป็นกล้องฟิล์มอยู่นะคะ ภาพก็ออกมาสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะเอาล่ะค่ะ นอกจากเที่ยวกลางคืนมาแล้ว ช่วงกลางวันถ้าใครอยากจะเที่ยวทั้งวันเลยนะคะ กลางวันก็ขอพาคุณผู้ฟังไปเที่ยวในโครงการอารามอารามสิบวัดนะคะ ของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนานะคะ ได้จัดกิจกรรมอารามอารามสิบวัด และพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติขึ้นค่ะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพลิดเพลินไปกับความวิจิตรงดงามของวัดยามค่ำคืน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา สืบสานวิถีพุทธนะคะ เรียนรู้วัฒนธรรม และก็วิถีชีวิตชุมชนรอบวัดค่ะเป็นการเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวรูปแบบใหม่นะคะ ผ่านการชมทัศนียภาพของวัดโบราณสถานและสถานที่สำคัญต่างๆ ที่มีความงดงามแตกต่างกันทั้งในช่วงเวลากลางวันและก็ในช่วงค่ำนั่นเองค่ะ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ท่านได้กล่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรมนะคะ โดยกรมการศาสนาได้มีการดำเนินนโยบายขับเคลื่อนนะคะ ซอฟต์พาวเวอร์ ภายใต้เทศกาล Thailand Winter Festival นะคะ ของรัฐบาล โดยดำเนินโครงการจาริกเส้นทางบุญในมิติทางศาสนาปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จัดกิจกรรมนะคะ อารามอาราม สิบ วัด และพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นศาสนสถานที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญค่ะ มีรูปแบบของสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมอันทรงคุณค่านะคะ จึงเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกับชมความงดงามด้วยการประดับไฟยามค่ำคืนตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะโดยมีการบูรณาการความร่วมมือกันกับสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะกรุงเทพมหานครการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกองบัญชาการตำรวจนครบาลกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกรมศิลปากรและก็วัดในกรุงเทพมหานครสิบแห่งนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามวัดไตรมิตรวิทยารามวัดเชตุพนวิมลมังคลารามวัดประยุรวงศาวาสนะคะแล้วก็มีวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะคะวัดสุทัศน์เทพวรารามวัดอรุณราชวรารามนะคะวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชนัดดารามแล้วก็วัดระฆังโฆสิตารามนะคะรวมไปถึงพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครค่ะด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวนะคะว่าการจัดกิจกรรมอารามอารามสิบวัดและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติครั้งนี้ก็เป็นการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้าน festival และด้านการท่องเที่ยวด้วยมิติทางศาสนาและวัฒนธรรมค่ะซึ่งนอกจากจะส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้ไหว้พระเสริมสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวแล้วนะคะได้เข้าใกล้ชิดพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นก็ยังเป็นการกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวในกลุ่มเยาวชนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบการเรียนรู้ผ่านมุมมองของการถ่ายภาพค่ะซึ่งในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นเทรนด์การท่องเที่ยวที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับเยาวชนได้สัมผัสกับวัฒนธรรมไทยในมุมมองใหม่ด้วยนะคะด้วยการผนวกเทรนด์ของสังคมปัจจุบันเข้ากับการท่องเที่ยวในมิติทางศาสนาและก็ยังสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนโดยรอบวัดได้ด้วยค่ะทั้งธุรกิจการท่องเที่ยวและการบริการเช่นร้านค้าร้านขายของที่ระลึกโดยรอบวัดร้านอาหารคาเฟ่ตลอดจนรถโดยสารสาธารณะนะคะแล้วก็เรือโดยสารข้ามฟากค่ะทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาก็มีความเชื่อมั่นนะคะว่ากิจกรรมอารามอารามสิบวัดและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจะช่วยส่งเสริมการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยซอฟต์พาวเวอร์ด้านศาสนาเพื่อให้สอดคล้องกับบทบาทกระทรวงวัฒนธรรมจากกระทรวงสังคมสู่กระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจนะคะรวมทั้งเป็นการส่งมอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะคะขอเชิญชวนนะคะพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวมาร่วมสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ผ่านการชมทัศนียภาพของวัดโบราณสถานสถานที่สำคัญต่างๆที่มีความงดงามแตกต่างกันในช่วงเวลากลางวันและก็ช่วงค่ำนะคะในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะคะไปจนถึงวันที่ สอง มกราคมค่ะโดยสามารถเยี่ยมชมและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกานะคะหรือตามที่แต่ละวัดนั้นเห็นสมควรค่ะแล้วก็ชมความวิจิตรงดงามของวิหารที่ประดับด้วยแสงไฟ รวมทั้งพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครและพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะคะตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือตามแต่ที่วัดนั้นเห็นสมควรนะคะก็ถือว่าเป็นการเปิดการท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งสอดคล้องกับที่แรกค่ะที่ดิฉันบอกว่าการประดับไฟนะคะของทางกระทรวงมหาดไทยกับ เอ็ม อี เอ เข้าไปตอนเช้าๆเราก็ไปเที่ยววัดนะคะในช่วงเวลากลางวันดูยาวไปจนถึงเวลากลางคืนก็จะได้เห็นการประดับไฟนะคะก็ในที่บอกมานะคะสิบวัดนะคะก็เป็นวัดที่อยู่ในพระนครทั้งสิ้นนอกจากนี้แล้วก็ยังได้เที่ยวชมในส่วนของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติด้วยนะคะที่เราจะได้มีเรื่องของประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะที่เราจะได้เห็นที่มาที่ไปของประเทศไทยในส่วนต่างๆช่วงนี้เนี่ยก็มีละครที่หลายๆคนได้ติดตามกันนะคะก็อาจจะทำให้ตามรอยในเรื่องนี้ก็ได้แล้วก็อย่างที่บอกนะคะเมื่อทางรัฐบาลได้จับเอาเทรนด์ของคนรุ่นใหม่นะคะเอามาผนวกกันกับเรื่องของการท่องเที่ยวอะค่ะก็จะทำให้นักท่องเที่ยวที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยได้เปิดโลกมากขึ้นแล้วเขาก็จะได้นำสิ่งที่มีอยู่เนี่ยไปปรับประยุกต์ใช้กับการที่เขาชอบทำเทรนด์ต่างๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะไปทานข้าวที่ไหนเที่ยวที่ไหนเราก็จะเห็นได้ว่าเขาก็จะมีการไลฟ์สดนะคะหรือไม่ก็เขาก็จะมีการรีวิวนะเด็กๆเดี๋ยวสมัยนี้เนี่ยคนสมัยนี้เขาก็จะชอบรีวิวสถานที่ต่างๆนะคะแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะมีความชอบในเรื่องของโบราณสถานหรือว่าบางคนก็จะชอบในเรื่องของวัดวาอารามเราก็มาดูในมุมมองที่แตกต่างออกไปจากการที่จัดงานนี้ขึ้นมานะคะสำหรับงานอารามอารามสิบวัดนะคะก็เป็นเรื่องราวของกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาที่จัดขึ้นนะคะเน้นย้ำว่าเขาจะจัดกันในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะคะ คริสต์มาสอีฟนั่นเองนะคะไปจนถึงวันที่ สอง มกราคมนะคะก็เที่ยวได้ในช่วงของ แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาใน สิบ วัดที่ว่ามาเนี่ยนะคะแต่ว่าบางวัดก็อาจจะปิดช้ากว่านั้นนะคะเพื่อที่จะได้เห็นความงดงามในยามค่ำคืนและคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะต่อด้วยการที่ชมไฟที่ประดับไฟในย่านพระนครเนี่ยแหละค่ะของทางด้าน เอ็ม อี เอ นะคะที่ได้ประดับไฟมากถึง สองจุดสี่ ล้านดวงตลอดเส้นทางนะคะกว่า สามสิบสี่ กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะก็มาถ่ายภาพสวยๆอยู่หาสักวันหนึ่งนะคะอยู่ในพระนครแล้วเราก็ลองใช้เป็น one day trip แต่เราก็ได้ทั้งเที่ยวกินถ่ายรูปนะคะอยู่กันครบหมดเลยแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ